ครับผมสวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับ ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ มาอีกหนึ่งเซียนนะครับ จะแลกพามาทีมงานใช่ไหมอาจารย์
ครับ
ทีมงานเดียวกัน
ครับ
ไปต่อด้วยกัน
ครับ
ผมมาดูแล้วนึกว่าพิพิธภัณฑ์นกนะครับ อยู่นี่แต่ว่าไม่มีตัวแบ่งเลย
ครับ
ผมก็งงเหมือนกันนกเยอะขนาดนี้นะครับ ต้องไปถามยายเนาะ
เล็กน้อยกับแบ่ง
เดี๋ยวไปถามยายไปถามยายนะครับ ผมโอ้นกเยอะมากจริงครับพี่น้องครับ นะครับยายเป็น FC ผมด้วยนะครับพี่น้องครับ เนี่ยครับเจ้าของนกครับพ่อสวัสดีครับ อันนี้พ่อชื่อ
พ่อกล้องบุญท่านครับ
พ่อกล้อง
ครับ
โอ้โหครับผมนกทำไมเยอะจังพ่อหมานเนี่ยนกต่อหมานนะนี่ทำไมนกเยอะขนาดนี้
<laughs> ก็บ่ค่อยมันครับ
<laughs> นะครับเนี่ยแหละไม่ค่อยหมานนะครับดูครับพี่น้องครับเต็มไปหมดเลยครับโดยเฉพาะข้างหลังรวมประมาณเท่าไหร่พ่อ
40 กว่าเนี่ยครับ
40 กว่าตัว นะครับผมเมื่อกี้โชว์นะครับนกตัวนี้ครูอ่างนะครับอ่างเท่าไหร่นะพ่อนกตัวนี้
อ่างสองอ่างสามเนี่ยครับ
แต่เมื่อกี้ได้ยิน ยกละคำแล้วพ่อเนาะ
ตัวนี้อ่างคู่ยกนี่
ฮะ
ตัวนี้อ่างหาอ่างหก
โอ้อ่างหกนะครับโอ้โห นกอ่างมีวันกี่ตัวพ่อ
มีอยู่สามครับ
นกอ่าง
ครับสามตัวตัวนึงก็อ่างหนึ่งอยู่ในเงี้ยน
ครับ
ตัวนี้ก็มีเป็นบางยกนกตัว
ครับ ครับก็ส่วนมาก เป็นนกโซนนี้หมดเลยนะพ่อเนาะนกโซนบ้านเราเนาะหรือที่อื่นก็มีอำเภออื่นก็มีไหม
ไม่มีครับไม่ได้นกน้ำบ้านครับ
นกแถวบ้านนี้
ครับ
อันนี้บ้านอะไรนะพ่อบ้าน
บ้านดงเรื่องหมู่สองครับ
บ้านดงเรือง
ครับ
ตำบล
ตำบลผาสุก
ตำบลผาสุกนะครับอำเภอ กุม
กุมภาวาปี
ปีแล้วก็จังหวัดอุดรธานีนะครับอยู่ใกล้กันนี่แหละนะครับมาอีกหมู่บ้านหนึ่งเท่านั้นเอง นะครับวันนี้ นกไหนนะพ่อนกต่อที่ว่าที่พ่อคัดไว้ที่ว่าสุดๆของค่ายเลยมันต้องมีละหนึ่งตัว
มีสองตัวแล้วครับ
ฮะโอ้มีสองตัวนะครับเอาลงมาดูหน่อยพ่อ
มันจดมาคู่หรอก
นก
นกจดมาคู่
นกกี่ปีพ่อนกประมาณ
นกตัวนี้ซื้อเลี้ยงก็ต้องเขาเจ้า
อ๋อเอ้าเห็นมีปีกขาวด้วยว่าสนับปีกขาวเลย
ครับ
นะครับสนับปีกนะครับไม่ใช่ปีกนะครับขาวหนึ่งเส้น นะครับนี่ อันนี้คือนกต่อหลักเลยใช่ไหมพ่อ
ครับ
มีคารมอะไรยังไงพ่อนกตัวนี้
มีบางคำคือมี น้อยหนึ่งนี่แหละ
โอ้มีไม่เยอะแต่ว่ามันอ่างใช่ไหมคู่อ่างใช่ไหม
กับอ่างหนึ่งตั้งเสียอยู่กลางก็มีตั้งเสียหนึ่ง
อ่างกลาง
ครับ
แต่ว่าหนึ่งคำเท่านั้นเอง
ครับ
ครับ ตัวนี้นะครับคือนกต่อหลัก นะครับตัวแรก
นกซื้อมาแต่บ้านเจ้าเขาเจ้าเลี้ยงได้2 ขวบไปซื้อเขาเจ้าเพิ่นนี่ละพาไป้ซื้อ
โอ ครับครับครับเลยแบบว่าเข้ามือแล้วตอนนี้
ครับ
ครับคือตัวนี้เป็นนกหลักคือไปไหนก็ต้องเอาไปด้วยนกตัวนี้
ครับ
ส่วนมากพ่อจะออกกี่ตัวเวลาออกต่อ
สองครับ
ออกสองนะครับ นะครับ นี่นะครับตัวแรกอันนี้ถือว่าหลักสุดแล้ว
ครับ
ครับเอ็นะอีกตัวหนึ่งเหรอวะทีนี้ หวังว่าคงไม่ใช่สองตัวนี้นะครับ <laughs> ว่ามีแผนอยู่ นะว่าอีกตัวหนึ่งนะครับมันมีนกคูขนด้วยไหมว่าตรงนี้
ครับนี่ครับนี่ตัวนี้
แม่ว่าโอ้ นะครับอากาศพี่น้องครับเอ้ยนะครับพี่น้องครับไม่เหมาะเลยครับวันนี้ นะครับอันนี้นกคูคน เอาสิลูกเอา เร็ว <laughs> เมื่อกี้ครูนะเมื่อกี้สงสัย ตกใจกล้องครับ
มันจดว่าคู่ดอกนกต่อซุนี่
นะครับมาดูนกต่อเพิ่มเติมอีกนะครับอันนี้ยังไงพ่อโอ้ขนร่วงเลยพ่อยังไงนี่
นกตัวนี้โว้ยถามเพื่อนนี่บ่แชะคุณนักเสียดอก
ฮะ
นกบ่คุณนักเสียนกตัวนี้ นกต่อแต่ว่าถ้าได้เทสมันเบิดนั่นแหละ
คือดิ้นตลอดเลยพ่อนกตัวนี้
ครับ ดินเป็นนกดิน
ไม่มีนิ่งเลย
ครับขนหางไปตลอดไปยังในลนออกเบิด
จะเป็น เอา
ถ้าพงไม่ก็ได้
เวลาจับก็เหมือนแบบว่าดิ้นแบบดิ้นชักใช่ไหมพ่อบางทีเนาะ
ครับ
ดิ้นแบบชนกงอย่างเงี้ยแรงๆเลย
ครับมุนเบิดไปแล้วปีก
แต่ว่าเป็นไงเวลาขึ้นต้นพ่อ
โอ้ยใส่ได้เลยนกตัวนี้
ต่อได้กับมือไหมนกตัวนี้
บ่นกตัวนี้มันน้ำ เขาเจ้าพูนบ้านสงเปียโอ้บ้านนั่นทางบง นกเขาเจ้ามาตะกาฬสินธุ์ครับ
นกกาฬสินธุ์
ครับนกเขาวงกาฬสินธุ์
โอ้ครับครับครับ อันนี้คือตัวที่สอง
ครับ
นะครับเป็นนกที่ ดิ้นนะครับดิ้นแบบว่านั่นเลยนะครับเป็นนิสัยแล้วพ่อเนาะ
ครับ
มันเป็นนิสัยมันแล้ว นะครับนี่ เฉลยกี่ตัวแล้วพ่อนกตัวนี้
โอ้ย สีบัวเศร้า30โล
โอ้ กี่ปีแล้วพ่อนกตัวนี้
มันอยู่น้ำผมนี่2-3 ปีนี่แหละ
3 ปีนี้
อยู่น้ำของเก่าเขาอยู่กาฬสินธุ์เขาจะได้เจ็ดตัวท่าน เท่านั้นเราเอามาเราบ่ไปต่อเทียไปหาเราเลย
ครับ
ให้มาเราเหลียดนกแก่หน้า
โอ้ ครับครับครับ เป็นก็เป็นอีกหนึ่งก็คือนกที่มันเป็นนิสัยแล้วนะครับนกแต่ว่าไม่แตกไม่นั่นนะพ่อเนาะ
ครับ
ไม่แตกจมูกไม่แตกหัวไม่แตกนะครับมันเป็นดิ้นเป็นนิสัย นะครับของเขานะครับ นี่เป็น นกกาฬสินธุ์นะครับเนาะ ถือว่านั่นนะครับผมนี่คือ นก ต่อหลักของคุณพ่อสองตัว พ่อพาไปดูพิพิธภัณฑ์หน่อยพ่อข้างหลัง พิพิธภัณฑ์เยอะมากเอาขึ้นไว้บนสามล้อก่อนก็ได้พ่อ ครับโอ้
มันบ่แช่ดอกตัวนี้มันบ่แช่ดอกเนี่ย
หมาแมวมีไหมพ่อตรงนี้เอาแขวนก่อน
มีมันก็บ่นั่นดอกสมัยของสมัยเพื่อนมันยังดิน
<laughs> โอ้ครับ อาจารย์พาไปดูทีนี้ เยอะนึกว่าพิพิธภัณฑ์นกเนาะอาจารย์เนาะครับผมมาไปดูกับ พ่อกล้องนะครับโอ้โหครับชวาก็มี ครับ โอ้โห
โอ้หลายบนนกมันบ้านแอบก็มี
ครับ เยอะจริงๆเยอะจริงๆ ครับ
นี่ก็นกเก้งปลาดิอาจารย์เนี่ย
ฮะ
นกเก้งปลาดิเนี่ย
นกเก่งป่า
ครับ
มาบ้านเป็นไงพ่อ
เอามาในมือหนึ่งขันเลยคู่เลยเดี๋ยวนี้
เหรอ
ครับ
โอ้
คู่เดียวเหรอ
คู่เดียวแล้ว
ครับ
เอ้าขนหัว
ครับดิน นกจะแฉะจังไง
ครับครับครับเก่งป่า นะมันก็ ต้องมาดูตัวดูอะไรอีกเลี้ยงอีกนะพ่อเนาะ
ครับ
มีของดีไหมนกตัวนี้ มีอ่างมีคารมมีความไหมพ่อ
บ่ครับมันมีนกลงเดียว
อ๋อเป็นนกโล่ง
ครับแต่มันเร็ว
ครับ นี่ อันนี้คือนกเก่งป่านะครับ เก่งป่าคือพูดง่ายว่า อยู่ในป่าเนี่ยสุดยอดนะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้โหพี่น้องครับ ดูครับ
<laughs> นี่จะนกไม้ดอกทุกนี่
โอ
นก้ ได้ขวบได้นกแอบก็มี
ครับครับ อืม
นี่ก็นกแอบตัวหนึ่ง
ครับ ครับไหนล่ะพ่อมาดูหน่อยว่านกแอบ ดูครับพี่น้องครับเต็มบ้านเลยครับนี่ นี่สวยจัง ตัวนี้ก็นกใหม่แล้วพ่อ
ครับ นี่นกแอบเอาไปแอบมันบ่หมานักเที่ยดอกคือมันบ่ถือกับนกสองกุกบุ
ฮะ
นกสองกุกไปแอบหลายเที่ยบ่ได้จักเที่ยมันบ่ถือกันซะตาบ่นี่
สองกุกเต็มไหมหรือห้อย
เตรียมครับ
สองกุกเต็มเลย
ครับ
อืม
ขันดี
อาจารย์เคยได้ยินแสดงว่าได้ยินกำบลแล้วนี่ทุกตัวแล้วใช่ไหมของแก ตัวไหนทีเด็ดอาจารย์ นกต่อใช่ไหม
ขันข้าสาวนกตัวนี้
อืม
สาวตัวขึ้นขันเลยนี่
ครับ
แผนดี
ขันคาไม่เศร้า แล้วอยู่บนต้นไม้ขันไหม
ขันครับขันตลอด
ขันอยู่เนาะ นึกว่าขันคาไม่เศร้าอยู่บนต้นไม่ขันไม่ไหวนะครับ โอ้โหอันนี้สองกุกเต็มนะครับพี่น้องครับ นะ เอา ลองดูสิ มันจะคูไหม แน่นอนเลย
โชว์ผลงานนี่ยัง กฤษดา ขึ้นสูงเลยบนเมืองนี้หุ่นเมืองนี้ทอดทับขึ้นเป็นเตี้ยๆนึง
ใจดีจิตใจดี นะครับนกตัวนี้ นะครับสองกุก
นี่นกตาไส้ แบ่งมานำตาไส้เห็นไหมที่อาจารย์ไปอาไทยเพิ่นไหมวันท้องอินไหม
ตาทราย อ๋อ นกตาทราย
ครับนี่
ครับ
เอาหอยไปทั้งบ้าน
โอ้โหซุ่มไว้นะครับไม่เห็นง่ายๆ
กำลังขึ้นมันลงไทยคน
ครับ เป็นนกต่อใช่ไหมครับหรือว่านก
นกต่อเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นแอบเลย ที่โตสันได้ซื้อน้ำมันเพิ่นมา1,000มาอยู่ผมบ่ค่อยได้ไปผมได้ตัวหนึ่ง
อ๋อ ครับ นี่นกตาทรายนะครับ
ครับ
เป็นนกต่อแสดงว่าได้ไปด้วยกันบ่อยไหมพ่อนก กับไปต่อกับตาทรายไหม
บ่ครับไป ต้อนนกไปแวะเล่นน้ำเพิ่นไป
อ๋อ
เลยซื้อน้ำมากันผู้ละตัวก็ลูกพี่
ครับ
ซื้อนกแอบผมเลยว่า เพิ่นได้ สี่ตัวเพิ่นเลยว่าเอาน้ำ1,000ก็เลยเอาน้ำเพิ่นเลย
อ๋อนกมันได้เฉลยแล้ว
ครับ
ตัวนี้สองกูกไปเพราะออกกี่ครั้งแล้วนี่
โอ้ยออกด่วนเราเพิ่งบ่ได้นกจักเที่ย บ่ค่อย เว้าซะว่าแล้วไปก็เอาไปหน้าซื้อไปใส่ไว้แล้วก็ห้อยไว้แล้วก็
ครับ
เจ้าของก็เฮ็ดเวียก
เป็นนกมีคารมไหมล่ะวะนกตัวนี้
มีก็บ่หลายดอกมี หนุนจังน้อยนี่แหละ
ครับ
บ่มีนกข้าล่มดอกอยู่นี่มีแต่มีอยู่นี่น้อยหนุนขัดจังน้อยนี่แหละ
ครับ ครับ อันนี้คือ จนพ่อคิดว่าไม่เข้ากับตัวเองนกสองกุกใช่ไหมพ่อ
แต่ว่ามันก็ได้ใจบัดนี้เอาไป
ยังไง
พ่อได้ยามนกป่านะ
น้องก็คือขันเลยพูดง่าย
ครับตู้สาวคนนี้มันสิขันเลยตู้สาวคนนี้2-3 ท่านเนี่ย
ครับก็คือเป็นนกที่ปากเบาขันเร็ว
ครับ
ครับ ครับ
นกบ้อนมันตั้งดีด้วย
ครับ
ลูกพี่เพิ่นต่อมาให้ตรงตัวนี้
ครับ
อยู่น้ำเพิ่นตัวหนึ่งน้ำเจ้าย่างว่าตัวนั้น
ครับ นี่โอ้คงดูไม่หมดนะครับนก40นะครับทั้ง อยู่ในกรงรวมด้วย นะครับเนาะ
นกแม่แล้วกัน
นะ <laughs> แล้วก็ฝั่งนี้อีก 3-4 ตัวนะครับ
อันนี้ก็นกไม้นกตลาดนัดสองกุ๊กกันเนี่ย
เป็นยังไงว่านกตลาดนัด
ตลาดนัดวันเสาร์เมืองเก่าเนี่ย
อ๋อหมายถึงว่านกอยู่ที่สถานที่ตลาดนัด
ครับ
ผมนึกว่าไปขอ ซื้อมาจากตลาดนัด ไม่ใช่เนาะ โอ้ตัวนี้สวย
พากันไปวนได้ผู้ละโตตัว ไปกับซุ่มนี่ละ นี่ก็พอที่เรียนมันเป็นปีนานี่แหละ
อ่า
ออกมามันขันไว้แม่นกตัวนี้แม่
อืม
นกสองกุ๊กเต็มเสียงกลาง
สองกุกเต็ม เสียงกลาง
จุดคู่หรือเมื่อวานนี่มือนี่คู่วะ
<laughs>
<laughs>
ตัวนี้พ่อครูเรียง
มันบ่คู่แล้วมันล่งหรอหนูอันเขากินหัวอาหารมันรุดื
อ ม
กัดดังแหเขาเลยสารรัดด้วยก็ออกเขาคือเอา
ครับไม่น่าครูครับ
เนี่ยมันกัดเขาหู้เนี่ยพูดอ่ะ
ผมเห็นเนี่ยผมถามแล้วเมื่อกี้นี่ไอ้ ตาข่ายนี่พ่อทำเหรอพ่อทำขายไหม ตาข่าย
ไม่ได้ทำขายแล้วครับผมสาร
ทำไม่ใช้ใช่ไหม
ครับขอบไว้มิแต่เพิ่นนี่แหละมาสั่งไว้แห่งท่านสั่งไว้บ่มาเอาเทียนนี่
แล้วเหลือไหมล่ะตอนนี้
สารไว้ให้ เหลืออยู่3ดังครับ
พอดีละให้ผมพอดีเลยนะครับ <laughs> 3 อัน นะครับเนาะโอ้นี่เป็นนกใหม่
ครับ
นะครับ นี่แหละครับตาไข่นะครับเนี่ยผมเห็น ครับกับจันแรกนะครับจันแรกว่าอยู่กับ คุณพ่อนะครับนี่ นะครับ กันนกกระจอก
พี่แม่อาจารย์มันนกอันนาบักลุกบ่เนี่ย
ฮะ
นกตัวนี้ไหมผมว่ามันนกนาฮักนาง่ำเลยเนี่ย
ครับมาดูหน่อยมาดูหน่อยนกเยอะต้องมันต้องมีของดีแหละนะครับมีแต่ของดี ซ่อนไว้อยู่
2 ปีกว่าแล้วดิเนี่ยเก่งนกเก่งปลากันนี่ก็ได้
ฮะ เหรอ
ตัวที่เหยียบได้โอ้7-8 เที่ยเขา
อ๋อหมายถึงว่าเข้าเข้าออกออกออกเข้าเข้าอยู่ใช่ไหมพ่อ
ครับ สองกุ๊กเต็มเลย
อ๋อนกสองกุกเยอะนี่พ่ออยู่นี่เนาะ
มีหลายแล้วคนทุ่งหน้าบ้านไม่ต้องสองกุกหลาย
ไม่ไอ้สองกุกนี่นั่นอยู่แต่ว่าสองกุกเต็มนี่ มันหายากอยู่นะครับนกสองกุกเต็มนี่ส่วนมากจะเป็นสองห้อย
สองเต็มแล้วหลายหอยมีตัวหนึ่งว่าอยู่ทั้งฝุ่น
ครับ ส่วนมากไม่ค่อยจะเจอนะครับ อันนี้ มีเขาโครงนะครับที่จะเป็น นกหน้าหมากรุกอยู่ครับ
ไม่มีเวลาที่ได้แอบเราเอาไปคล้องแท้ไปรถนะ
ครับ อันนี้คือ
สองกุ๊กเต็มกันเลย
โอ้นกสองกุกเต็มนะครับมาอยู่ตรงนี้หมดนะครับผมว่าอยู่นะครับนกป่าไม่ค่อยมีเลยสองกุกเต็มมันมาอยู่ในกรงหมดแล้ว นะครับ
นกเจียงปลาตะต้อมาได้นี่2-3 ตัวนี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่งนี่ก็ตัวหนึ่งตัวนี้อยู่ข้างคน
ครับ
ตัวนึงก็ตัวคู่เด้แหละเอามาให้เบิ่ง
กู <laughs> อันนี้ เสียงเล็ก แหลมเลยนะครับ อันนี้นกกระทราย นะครับ โอ้นู่นครับตัวหนึ่ง
โอ้ยจากดินยังดอก
โอ้ป่าแตกแล้วครับทีนี้
นกชิงปลาตัวนึง
โอ้มีมาอีก
อยู่บ่อดีอยู่บ่อดีถึงนี่นกตัวนี้บ่อเป็นต้อถึงนี่
ครับ
ทางรถไฟเนี่ย
ตัวนี้เก่งป่า
ครับ
ครับอยู่บ้านต้องเก่งนะพ่อนะ
เดี๋ยวไปแอบไว้นี่แล้วนกตัวนี้
<laughs> เออ
เห็นบอกแต่ละนัดคู่ดีดีเลย มันไม่ขวบมันไม่เกี่ยวเขาเลี้ยวเห็นไหม
อันนี้นกยังไม่ได้ขวบใช่ไหมพ่อเจ้าตลาดนัดนี่
ครับ ครับขวบมันได้พูดแล้ว ขวบมันคือเกี่ยวเขา
โอ้ ครับ เกี่ยวข้าวนาปีนี่เนาะพ่อเนาะ
ครับมันบักลิ้วเขาบอกเอาวะไม่เอาแล้ว
เฮ้ยเรือ
เดี๋ยวฟัง
คนคู่น้ำมูอยู่
มันเด็กลงเลยเนี่ย ขาแตกตลอดเลยอาจารย์นกตัวนั้น
ฮะ
ขาเจ็ดเชียงคือไก่ดีเนี่ยนกลิ้วตัวนี้ตัวนี้
ตัวไหนพ่อ โอ้แต่ยังไม่ได้คูยังไม่ได้ฟังเสียงเลยนกตัวนี้
อยู่ตันเนี่ยอาจารย์
โอ้ริวตัน
ริวตัน ครับ
สีแดงแป๊ดเลยเนาะพี่น้องครับ แต่ว่านกมันออกเป็น โทนขาสีส้มๆนะพี่น้อง ผมก็ลืมดูเหมือนกัน <laughs> นะครับยังไม่ได้ดูยังไม่ได้เช็คทีละตัวละตัวไปนะครับ นะมาดูหน่อย ครับ
มันลงตัวขามันเปื่อนเหรอมันหนักลากกัน
ครับ
ที่ไทยคนแล้วเนี่ยคนมันเสา
อันนี้ริวตันต่อได้เองไหมพ่อนี่
ครับตัวได้เองครับตัวนี้ ต่อได้อยู่ติดเป็นเทียบทางบ้านเพื่อนนี่แหละ
ครับ ยังไม่ขึ้นนะพ่อเนาะริวตันนี่ผมไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่
ขึ้นแล้วมันลง
ครับ
ผมว่าจะไปแอบผมเลยนั่นผมบ่อยากนั่น
ผม ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับริวตันนี่ไม่ค่อยนั่นนะครับไม่ค่อยถูกจรวดกับผมสักเท่าไหร่ อันนี้เจ้าตลาดนัดใช่ไหมพ่อ
ครับ
โอ้นกใหม่นะครับใจดีดีครับนกตัวนี้ ได้คนละตัวกับ ใครนะวะ
กับลูกพี่เนี่ย
อ๋อได้คนละตัว
แต่ว่าคนลูกพี่ให้ผู้นี้
อยู่กับจาแรกนะครับนก
ครับ
ผมไปหนามาหลังอยู่
โอ้เอาแล้วครับตัวนู้น
เรียกคันคู่เหรอ
ตัวนี้นกเก่งป่า
ครับ
ครับ
เก่งว่าเก่งผู้ลุงเราวนอยู่ 3-4 ปีมันเหยียบเท่านี้เท่านี้มันหลุด
อ๋อตีผิดแล้วรอบนึง
ครับบัดนี้เพิ่นเลยบอกผมไปผมเลยไปใส่บ่ถือบัดนี้ใส่เข่าบ่เหยียบบัดนี้
ครับ
กลับมาเบิ่งคลิปอาจารย์นี่แล้ว พอตายยังเราบอกว่าใส่สูงสุดเลยนกเกียรติว่าท่าน
ครับ
ปลายบกแล้วผมขึ้นเลย
ปีนเอาเลย
ครับผมขึ้นใส่ปลายบกผมบ่ใส่เสาแล้วผมไม่ได้ใส่ขึ้นน่ะ
อ๋อปีนอยู่ตอนนี้
เขาปีนตลอด
ครับสุดท้ายเป็นไงทีนี้เรียบร้อยเลย
ครับเรียบร้อยให้เขามา
ใส่ยอดเลย
ครับใส่หยอดกกบกเลย
เขาเรียกว่าคอนพิฆาตนะครับผมไม่มีที่กระโดดเลยเข้ามาจับแป๊บเดียวโดดลงมาก็
ครับ
คอนเลยใช่ไหมครับหรือว่าให้คอนชี้ปลายสุดเลย
ใส่ไปจนต้นบกมันสูงแล้วใส่กลางต้นนี่แหละแต่ต้นมันสูง
อ๋อครับครับครับเรียบร้อยเลย
ครับ
มีคารมยังไงพ่อนกตัวนี้
ครับว่ามีดอกนกลงเดียว นกลงลงเดียวว่ามีดอกครับผม
อืม ครับ
โอ้เดี๋ยวมันจัด
มันเร็ว
ครับ เร็วโอ้อยู่ป่าจนอยากได้เนาะพอลุ่มแล้ววนอยู่3 ปี
ครับ
เหยียบพะเนียดแล้วทีนึงมันผวาออก
อืม
ค้อนหลุดว่าท่าน
ครับโอ้เสียงเพราะนะครับตัวนี้ เพิ่งได้ยินเสียงคูครับ โอ้โหเยอะเยอะครับดูไม่หมดแล้วครับ ฝั่งนู้นอีกนะ อ่ะ ก็ประมาณนี้ก็ถือว่า
ลาเป่าดังไหมอาจารย์นี่ละ หอยกกเสา
มาเยี่ยมค่ายนะมาเยี่ยมค่าย
3 อัน
นะครับรอบหน้านะรอบหน้าก็คง
ผมมันนึงเลย
จะได้มาแวะ
ช่างสารออกไปไม่ก็ได้
นี่แหละครับตาข่ายนะครับถ้า มีเวลาก็ทำไว้หน่อยนะพ่อเนาะมีเวลา
ครับก็สารไปเรื่อยๆอยู่เดี๋ยวนี้เราเบ็ดให้เด็กน้อยอยู่
เผื่อได้ ครับ ครับโอ้ตัวนี้เสียงเพราะ เสียงมัน ได้ยินเสียงอยู่ป่าก็ต้องตามอ่ะเนาะว่าเนาะ
ครับ
เสียงมันเพราะครับนกเสียงกลางนวลๆเลยนะครับ คูเพราะๆเลย นี่ ก็ประมาณนี้นะครับไม่รู้ว่าวันนี้จะได้มีอะไรติดไม้ติดมือ
เอาไม่อาจารย์เวลาดังไหม
ติดมือหรือเปล่านะครับนกจะได้สักตัวสองตัวหรือเปล่า
ดังไหม เอามาถือไม่เพิ่นไหม
นะครับเนาะก็
ยานคู่ตีนี่เราเป็นคู่ดิ้งบุรุตีนี่
เอาไว้ ประมาณนี้นะครับก็เช่นเคยนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องที่เคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมคุณพ่อไปก่อนครับคุณพ่อครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็สวัสดีครับผมสวัสดีครับขอบคุณนะครับที่พามาวันนี้นะครับเดี๋ยวรอบหน้าคงได้มาอีก